ต้องทำทุกวัน ทั้งลงคลิป เน้นคลิปยาวให้มากขึ้น แต่คลิปอื่นก็ทำนะ แต่ว่าเน้นคลิปยาวให้มากขึ้น สอง สาม สี่ ห้า คลิปก็ได้ แล้วก็ระยะเวลาสามนาทีขึ้นนะถ้าเราทำไม่ถึงวันต่อไปต้องพยายามมากขึ้นก็ได้ ก็อยู่ที่แต่ละคนจะตั้งเป้าหมายอย่างไร แต่ของผมนี่ตั้งเป้าหมายวันละสี่ชั่วโมง มันมันก็อยู่ได้ครับ ไม่ค่อยดีครับ คือแต้มก็อาจจะถูกหักถ้าหักท่านเกินหกสิบวันขึ้นไปใช่ไหมเขาก็จะหัก หักหักจำนวนวันเอาวันหักวันแรกออกเอาวันใหม่ต่อวัน นะทำเยอะยิ่งดีแต่ห้ามขาด แล้วก็ไลฟ์สดก็ห้ามขาดกำหนดวันละสี่ชั่วโมงให้ได้ บางท่านอาจจะตั้งเป้าหมายว่า ตั้งตั้งนานไม่มีใครมาทักมาทายไม่เป็นไร ท่านก็คุยเรื่องของท่านไป คุยอะไรก็ได้ หรือคุยสิ่งที่เป็นสาระโดยเฉพาะตอนที่ผมไลฟ์ผมจะคุยเรื่องปัญหา <coughs> มีข้ออ้างว่าวันนี้ติดงานประชุมวันนี้ ติดไปนั่นไปนี่ธุระสำคัญไม่ทำบางครั้งทำวันหนึ่งขาดไปสามวันสี่วันอย่างนี้ก็มีข้ออ้างว่าวันนี้ติดงานประชุมวันนี้ ติดไปนั่นไปนี่ธุระสำคัญไม่ทำบางครั้งทำวันหนึ่งขาดไปสามวันสี่วันอย่างนี้ก็ผมเจอปัญหาอะไรมาบ้าง หรือผมติดอะไรผมก็คุยของผมไปเลยครับ คุยกับโทรศัพท์พูดง่ายๆเหมือนโทรศัพท์ก็เป็นเพื่อนเราอีกคนหนึ่งก็คุยกับเขาเลยสำหรับการสะสมนาทีตรงนี้ คลิปผมก็ไม่ได้ work นะหลักสิบหลักร้อยแค่นั้นเองแต่ผมอาศัยการไลฟ์สดครับ เราทำได้ทำเลยครับก็เป็นกำลังใจเราซึ่งแต่ละวันเราสามารถจะรู้ได้ว่าเราทำถึงใบเทาไหมอะไรครับ จุดสำคัญถ้าใครที่เปิดโหมดมืออาชีพตอนเริ่มต้นให้กับทุกท่านเพราะเป็นประเด็นกับมือใหม่กับหลายๆท่านนะครับที่สะสมนาทีแล้วไม่ผ่านสักทีก็อยากมาแบ่งปันกันละกันสำหรับวันนี้ก็เห็นหลายๆท่านก็ทักกันเกินไปเนาะแต่ถ้าใครสะดวกทำครั้งเดียวก็แล้วแต่แต่สมัยผมผมตอนผมทำผมทำก็กระจายกันนะฮะวันละหนึ่งชั่วโมงครั้งละหนึ่งชั่วโมงสี่ครั้งหรือบางครั้งครั้งละสองชั่วโมงนะถ้าเราทำไม่ถึงวันต่อไปต้องพยายามมากขึ้นก็ได้ก็อยู่ที่แต่ละคนจะตั้งเป้าหมายอย่างไรแต่ของผมนี่ตั้งเป้าหมายวันละสี่ชั่วโมงมันมันก็อยู่ได้ครับทุกวันวันละสองสามคลิปสี่ห้าคลิปก็ได้ตอนสะสมนาทีนะท่านทำไป นะก็เป็นคอนเทนต์ที่มีความรู้มีสาระบ้างเป็นภาพ วิวทิวทัศน์บ้างผมเจอปัญหาอะไรมาบ้าง หรือผมติดอะไรผมก็คุยของผมไปเลยครับ คุยกับโทรศัพท์พูดง่ายๆเหมือนโทรศัพท์ก็เป็นเพื่อนเราอีกคนหนึ่งก็คุยกับเขา แต่คนชมก็ไม่เยอะหรอกไลฟ์บางครั้งก็ไลฟ์ไม่มีใครละแต่เราก็ไลฟ์ไปเดี๋ยวเขามาชมทีหลัง เอ ไอ เขานำส่งให้เราเองบางท่านอย่าอย่าน้อยใจบางคนก็บอกว่าไลฟ์คุยครับ ขอให้มีการทำทำทุกวันคือการลงข้อมูลแล้วก็การไลฟ์สดอย่างผมนี่เน้นไลฟ์สด การลงข้อมูลบางท่านอาจจะลงคลิปยาวแล้วก็เยอะซึ่งแต่ละวันเราสามารถจะรู้ได้ว่าเราทำถึงใบเทาไหมอะไรทุกวันวันละสองสามคลิปสี่ห้าคลิปก็ได้ตอนสะสมนาทีนะท่านทำไป นะก็เป็นคอนเทนต์ที่มีความรู้มีสาระบ้างเป็นภาพวิวทิวทัศน์บ้างอย่างเงี้ยครับก็อยู่ที่ที่เราต้องตั้งเป้าหมายครับ ต้องหมายในการทำว่าเราเราต้องทำวันละกี่ชั่วโมง นะฮะอ่าซึ่งของผมตั้งไว้วันเกินไปเนาะแต่ถ้าใครสะดวกทำครั้งเดียวก็แล้วแต่แต่สมัยผมผมตอนผมทำผมทำก็กระจายกันนะฮะวันละหนึ่งชั่วโมงครั้งละหนึ่งชั่วโมงสี่ครั้งหรือบางครั้งครั้งละสองชั่วโมง จุดสำคัญถ้าใครที่เปิดโหมดมืออาชีพตอนเริ่มต้นสี่ชั่วโมงนะครับแต่ไม่ได้ทำครั้งเดียวสี่ชั่วโมงนะ ก็ตอนเช้าชั่วโมงนึงกลางวันชั่วโมงนึงเย็นชั่วโมงนึงดึกชั่วโมงนึงบางครั้งก็กลางวันสองชั่วโมงหรือเย็นสองชั่วโมงจุดสำคัญคือถ้าหกสิบวันแรกเนี่ยท่านทำทุกวันแล้วก็ตั้งเป้าหมายให้ดีให้ชัดความสำเร็จได้แน่นอนเพราะผมทำมาแล้วมันสำเร็จ ก็เป็นสิ่งที่ไม่ยากขึ้นสองคือการไลฟ์สดถ้าไลฟ์ได้พยายามไลฟ์ตั้งเป้าหมายการไลฟ์วันละสี่ชั่วโมงก็เว้นช่วงเอาอยู่ที่ท่านสะดวก อย่าทำครั้งเดียวนะครับเพราะว่าครั้งเดียวมันจะมันจะนาทายเข้าไปนี่คือการไลฟ์ของผมนะ สองเดือนเองครับ ก็สำเร็จสะสมนาทีได้ตามเป้าหมายเพราะฉะนั้นก็โดยสรุปนะครับ ถ้ามาหลังบ้านนะครับก็ ก็ก็สู้ต่อไปครับพยายามต่อไปอยู่ที่เราครับต้องขยันห้ามขาดนั่นคือจุดสำคัญถ้าขาดปุ๊บก็แต้มลดทันทีครับผมสวัสดี นะครับลงคลิปทุกวันโดยเฉพาะคลิปยาว นะท่านท่านต้องรู้ work ก็ได้แต่ว่าบางครั้งบางท่านเนี่ยคลิปสั้น นะที่ปังๆก็ผ่านได้เลยนะครับผ่านได้เลย นะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะจะมีส่วนน้อยมากนะให้กับทุกท่านเพราะเป็นประเด็นกับมือใหม่กับหลายๆท่านนะครับที่สะสมนาทีแล้วไม่ผ่านสักทีก็อยากมาแบ่งปันกันละกันสำหรับวันนี้ก็เห็นหลายๆท่านก็ทักมาอย่างเงี้ยครับก็อยู่ที่ที่เราต้องตั้งเป้าหมายครับ ต้องหมายในการทำว่าเราเราต้องทำวันละกี่ชั่วโมง นะฮะอ่าซึ่งของผมตั้งไว้ว่าถ้าเราทำไม่ถึงวันต่อไปต้องพยายามมากขึ้นก็ได้ก็อยู่ที่แต่ละคนจะตั้งเป้าหมายอย่างไรแต่ของผมนี่ตั้งเป้าหมายวันละสี่ชั่วโมงมันมันก็อยู่ได้ครับ แต่คนชมก็ไม่เยอะหรอกไลฟ์บางครั้งก็ไลฟ์ไม่มีใครละแต่เราก็ไลฟ์ไปเดี๋ยวเขามาชมทีหลัง เอ ไอ เขานำส่งให้เราเองบางท่านอย่าอย่าน้อยใจบางคนก็บอกว่าไลฟ์คุยนะครับซึ่งผมขออนุญาตก็แนะนำเทคนิค เทคนิคง่ายๆนะครับที่ผมทำซึ่งโดยรวมแล้วผมผ่านจากการไลฟ์สดนะครับผมผ่านจากการให้กับทุกท่านเพราะเป็นประเด็นกับมือใหม่กับหลายๆท่านนะครับที่สะสมนาทีแล้วไม่ผ่านสักทีก็อยากมาแบ่งปันกันละกันสำหรับวันนี้ก็เห็นหลายๆท่านก็ทักวันวันละสองสามคลิปสี่ห้าคลิปก็ได้ตอนสะสมนาทีนะท่านทำไป นะก็เป็นคอนเทนต์ที่มีความรู้มีสาระบ้างเป็นภาพ วิวทิวทัศน์บ้าง นะครับลงคลิปทุกวันโดยเฉพาะคลิปยาว นะท่านท่านต้องรู้ว่าถ่ายเข้าไปนี่คือการไลฟ์ของผมนะ สองเดือนเองครับ ก็สำเร็จสะสมนาทีได้ตามเป้าหมายเพราะฉะนั้นก็โดยสรุปนะครับ ทุกวันวันละสองสามคลิปสี่ห้าคลิปก็ได้ตอนสะสมนาทีนะท่านทำไป นะก็เป็นคอนเทนต์ที่มีความรู้มีสาระบ้างเป็นภาพวิวทิวทัศน์ตั้งเป้าหมายของตัวเองนะครับเราก็ต้องมีความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง นะครับแล้วก็เวลาก็ต้องชัดเจนคือพยายามทำให้มันต่อเนื่องนะครับ อืมอย่าตั้งตั้งนานไม่มีใครมาทักมาทายไม่เป็นไรท่านก็คุยเรื่องของท่านไปคุยอะไรก็ได้หรือคุยสิ่งที่เป็นสาระโดยเฉพาะตอนที่ผมไลฟ์ผมจะคุยเรื่องปัญหา <coughs> ว่าท่านอยากผ่าน stream ใช่ไหมผ่านโฆษณาจากคลิปยาวใช่ไหมแต่ท่านไปทำคลิปสั้นบางครั้งมันก็อาจจะ ไอ ไม่ไม่ไลฟ์สด ถ้าท่านทำได้พยายามขยันไลฟ์สดนะครับ จะเป็นสิ่งที่ดีมากแต่ถ้าไม่ได้นะครับท่านต้องพยายามขยันลงคลิปทุกวันขึ้นสองคือการไลฟ์สดถ้าไลฟ์ได้พยายามไลฟ์ตั้งเป้าหมายการไลฟ์วันละสี่ชั่วโมงก็เว้นช่วงเอาอยู่ที่ท่านสะดวก อย่าทำครั้งเดียวนะครับเพราะว่าครั้งเดียวมันจะมันจะนาน ไม่ค่อยดีครับคือแต้มก็อาจจะถูกหักถ้าหักท่านเกินหกสิบวันขึ้นไปใช่ไหมเขาก็จะหัก หักหักจำนวนวันเอาวันหักวันแรกออกเอาวันใหม่เพิ่มเข้าไปซึ่งท่านทำได้น้อยนาทีท่านก็จะลดลงลดลง ในเชิงให้ได้ใบเทาก็ได้แต่ละวันต้องให้ได้ใบใบเทาอย่างเงี้ยครับวันไหนที่ได้ใบเทาน้อยวันต่อไปก็ทำมากขึ้นก็ได้อยู่ที่ท่านต้องตั้งเป้าคือต้องจุดสำคัญคือถ้าหกสิบวันแรกเนี่ยท่านทำทุกวันแล้วก็ตั้งเป้าหมายให้ดีให้ชัดความสำเร็จได้แน่นอนเพราะผมทำมาแล้วมันสำเร็จ ก็เป็นสิ่งที่ไม่ยากว่าท่านอยากผ่าน stream ใช่ไหมผ่านโฆษณาจากคลิปยาวใช่ไหมแต่ท่านไปทำคลิปสั้นบางครั้งมันก็อาจจะ ไอ ไม่ไม่ว่าท่านอยากผ่าน stream ใช่ไหมผ่านโฆษณาจากคลิปยาวใช่ไหมแต่ท่านไปทำคลิปสั้นบางครั้งมันก็อาจจะ ไอ ไม่ไม่ ทำเยอะได้เยอะนาที อย่างตอนสมัยผมทำผมทำวันวันหนึ่งจุดสำคัญคือถ้าหกสิบวันแรกเนี่ยท่านทำทุกวันแล้วก็ตั้งเป้าหมายให้ดีให้ชัดความสำเร็จได้แน่นอนเพราะผมทำมาแล้วมันสำเร็จ ก็เป็นสิ่งที่ไม่ยากให้กับทุกท่านเพราะเป็นประเด็นกับมือใหม่กับหลายๆท่านนะครับที่สะสมนาทีแล้วไม่ผ่านสักทีก็อยากมาแบ่งปันกันแล้วกันสำหรับวันนี้ก็เห็นหลายๆท่านก็ทักมาอย่างเงี้ยครับก็อยู่ที่ที่เราต้องตั้งเป้าหมายครับ ต้องหมายในการทำว่าเราเราต้องทำวันละกี่ชั่วโมง นะฮะซึ่งของผมตั้งไว้เพิ่มเข้าไป ซึ่งท่านทำได้น้อยนาทีท่านก็จะลดลงลดลง ทำเยอะได้เยอะนาที อย่างตอนสมัยผมทำผมทำวันวันหนึ่งสิบ จุดสำคัญถ้าใครที่เปิดโหมดมืออาชีพตอนเริ่มต้นเขาเขาไม่ได้ตอบหรอก <laughs> เขาก็เลยฟังเราอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็คุยถ้า ซึ่งแต่ละวันเราสามารถจะรู้ได้ว่าเราทำถึงใบเทาไหมอะไร แต่คนชมก็ไม่เยอะหรอกไลฟ์บางครั้งก็ไลฟ์ไม่มีใครละแต่เราก็ไลฟ์ไปเดี๋ยวเขามาชมทีหลัง เอ ไอ เขานำส่งให้เราเองบางท่านอย่าอย่าน้อยใจบางคนก็บอกว่าไลฟ์คุยสองเดือนคือหกสิบวันเนี่ยท่านต้องทำทุกวัน ท่านต้องทำทุกวันสำคัญหนึ่งคือต้องทำทุกวันห้ามขาดในสองเดือน จะป่วยจะไข้ก็ต้องทำยังไง ให้ผ่านสักทีนึง บางคนก็ทำมาสี่ห้าเดือนแล้วบางคนก็ทำมาเป็นปีสองปี ก็ยังไม่ไปไหนเลยอะไรประมาณนี้ นะครับลงคลิปทุกวันโดยเฉพาะคลิปยาว นะท่านท่านต้องรู้ว่าสองเดือนแรกเนี่ยเขาจะไม่มีหักแต้มใช่ไหมเขาจะให้เราสะสมนาทีไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น ถ้าท่านวางแผนดีสำคัญนะครับการวางแผนท่านต้องวางแผนให้ดีตั้งเป้าหมายของตัวเองนะครับเราก็ต้องมีความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง นะครับแล้วก็เวลาก็ต้องชัดเจนคือพยายามทำให้มันต่อเนื่องนะครับ อืมอย่าเพิ่มเข้าไป ซึ่งท่านทำได้น้อยนาทีท่านก็จะลดลงลดลง ยังไง ให้ผ่านสักทีนึง บางคนก็ทำมาสี่ห้าเดือนแล้วบางคนก็ทำมาเป็นปีสองปี ก็ยังไม่ไปไหนเลยอะไรประมาณนี้นะถ้าเราทำไม่ถึงวันต่อไปต้องพยายามมากขึ้นก็ได้ก็อยู่ที่แต่ละคนจะตั้งเป้าหมายอย่างไร แต่ของผมนี่ตั้งเป้าหมายวันละสี่ชั่วโมงมันมันก็อยู่ได้ครับตั้งตั้งนานไม่มีใครมาทักมาทายไม่เป็นไรท่านก็คุยเรื่องของท่านไปคุยอะไรก็ได้หรือคุยสิ่งที่เป็นสาระโดยเฉพาะตอนที่ผมไลฟ์ผมจะคุยเรื่องปัญหา ท่านต้องทำทุกวัน